เราชมอย่างเดียวไม่ได้
ดีที่สุด
แก้มเอ่อเขาบอกว่าซ่าซ่าเย็นได้เลยนะฮะ
อ่า
นี่ครับเป็นประมาณนี้นะครับ
อืม
เม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับ เอาไปทำได้หลายอย่างเนาะเอาไปใส่หน้าเค้กในหน้าอะไรได้
อ๋อ
แล้วก็
อืม
อืม
ทอด
คือคุณผู้ชมจะดูครับ
นะครับทอด
คุณผู้ชมดูครับ เม็ดเป็นเม็ดฮะ
ตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณสามร้อยห้าสิบนะครับกิโลนึงที่ที่เป็นเม็ดอย่างนี้ออก
อืม
ครับ
มานะครับ
อืม ก็ราคาย่อมเยา
แต่ กว่าจะได้มายากพอสมควรนะครับ ถ้าท่านไปเห็นไปเห็นกรรมวิธีการ
มันมันยังไงต้อง ครับ
เออ
กระเทาะ
อืม
ยากมาก
ครับ
ต้องไปปีนขึ้นเขาหิมพานต์ไหม ก็มันมันยากขนาดนั้นไหมเอาก็มะม่วงหิมพานต์ไง
<laughs> ไม่ต้องถึงขนาดนั้น <laughs> แค่แค่แค่เก็บเก็บเม็ด
ไม่ใช่นะ
ครับ
ตากแห้งแล้วไปกระเทาะเปลือกเปลือกไอ้ไอ้เปลือกเปลือกออกเนาะเปลือกออกเสร็จปั๊บต้องเอาไปตากแกะกี้ออก
อ๋อครับ อ๋อ อืม
อืม
เอาไปอบไปทอด
อืม
กรรมวิธีเยอะมาก
หลายขั้นตอนเลย ต้มแค่ให้เปลือกมันอ่อน
ใช่ให้เปียกมันอ่อนเราจะได้เหยียบได้
ใช่ลำบากเหมือนกันนะเธอเห็นว่าอย่างเงี้ย ดูดิ น่าจะน่าจะพอดีเขาอ่ะ
เวลาเราทำมันเนี่ยเหล็กนี่มันกระทิ่มเรา
เออ
อย่างไม่ตัวนี้เราก็เหยียบเราเอง
ไม่ใช่ของง่ายนะเนี่ยเห็นว่าแล้วเนี่ย
ไม่ง่ายจ้ะ